ดีครับพี่น้อง พบกับช่องขวัญชัยฟาร์มวัวงามนะครับ สไตล์บ้านๆ นะครับ บ่ว่าสิเป็นการเลี้ยงงัวเกษตรนะครับ หรือว่าการปลูกผักนะครับ สร้างอาชีพนะครับ มื้อนี้ก็บ่าวชัยก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการนะครับ ทำตุ้มตอนนะครับ แล้วก็วิธีการตอนกิ่งฝรั่งนะครับ กิมจูนะครับ หรือว่าเป่าซือนะครับ วัตถุดิบนะครับ ก็มีขุยบักพร้าวนะครับ หลักๆ ขุยบักพร้าวเนี่ยเราแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ ถึงสิเอามาเฮ็ดเป็นตุ้มได้นะครับ นี่นะครับ ตัวที่เฮ็ดไว้ให้แล้วหนึ่งตุ้มนะครับ ก็สิห่อฝรั่งได้ หรือว่ามะนาวได้นะครับ ถ้าเราสิเฮ็ดตอนกิ่งใหญ่ เราก็ใส่ตุ้มใหญ่นะครับ ส่วนมื้อนี้นะครับ ก็มาใส่ถุง 3 คูณ 6 นะครับ 3 คูณ 6 มันสิพอดีนะครับ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับ นะครับ ครับ ปั้นนะครับ ปั้นขุยบักพร้าวนะครับ ให้หมาดๆ นะครับ อย่าให้มีน้ำ นี่นะครับ หมาดก็คือบ่ออกง่ามนิ้วนะครับ ก็คือได้แล้ว ถ้าเราบ่เฮ็ดให้มันหมาดๆ นะครับ มันจะไปเน่าเวลาเราตอนกิ่งไม้ มันสิเน่า มันเป็นหยังคือขึ้นเชื้อรา นี่แหละครับ ปัญหาแรกๆ เลยนะครับ แล้วก็สอง ขุยบักพร้าวนี่กำลังบดสับมาใหม่นะครับ ยังมีความชื้น ยังมีอันนี้หลายนะครับ ต้องแช่น้ำไว้จักคืนสองคืน แต่ตอนนี้มันเป็นขุยบักพร้าวเก่านะครับ ที่ผมซื้อมาถิ่มไว้โดนแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็ยัดพอประมาณนะครับ บ่ต้องแน่นมากนะครับ นี่นะครับ ถ้าถุง 3 คูณ 6 สิพอดีนะครับ เพราะว่าเราสิเฮ็ด เราบ่เฮ็ดตุ้มตอนใหญ่ มันสิบ่เปลืองนะครับ เน้นประหยัดนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วอันหนึ่งก็ประมาณนี้ แล้วก็หมุน หมุนนะครับ สิได้ส่ำนี้ ถุงนะครับ เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ นะครับ อย่าให้มีรูนะครับ อย่าให้มีรูรั่วตอนนี้ เพราะว่าอากาศมันสิออกได้เบิดนะครับ นี่นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ไปครับ สิพาไปเบิ่งวิธีการตอนฝรั่งเป่าซือนะครับ หรือว่า แล้วก็ฝรั่งกิมจูนะครับ วัตถุดิบเฮาก็บ่มีหยังหลายนะครับ ของใช้ในครัวเรือนเฮานี่แหละครับเนาะ ส่วนวัตถุดิบที่ใช้นะครับ น้ำยากะปินะครับ ไปเบิ่ง EP แรกนะครับ ที่บ่าวชัยได้พาเฮ็ดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เร่งรากได้ดีนะครับ อุปกรณ์ก็มีหนึ่งนะครับ น้ำยาเร่งราก กรรไกรตัดกิ่งนะครับ แล้วก็มีดนะครับ มีดนะครับ เราต้องฆ่าเชื้อนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างต้องฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ แล้วก็พักไว้จัก 5 นาทีนะครับ นี่น้ำยาเร่งรากนะครับ ตัวนี้เฮ็ดไว้เทื่อเดียวก็ใช้ได้โดนครับ แล้วก็เชือกฟางนะครับ ตุ้มตอนนะครับ เชือกฟางนี่เรามาตัดให้พอดีกับขนาดนะครับ เพื่อสิได้มัดรอบวงได้พอดีนะครับ จะวัดรอบวงนี่ได้พอดี นี่นะครับ อย่าเอาสั้นแฮงหลาย ถ้าสั้นแฮงหลายเวลาเราดึงมันจะดึงบ่ได้นะครับ เอาประมาณนี้นะครับ มาดูวิธีการทำนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะผ่าตุ้มตอนนะครับ ตรงนี้ ก็สิมีทั้งไทยทั้งอีสานนะครับพี่น้อง ลูกเคิ่ง เพิ่นว่าซั่น ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เราก็เช็คน้ำก่อนนะครับ คือการคั้นจั่งซี้นะครับ คั้นออกก่อนทุกครั้งนะครับ ให้มันหมาดๆนะครับ บ่ต้องคั้นแฮงนะครับ นี่นะครับ เราก็แหวกตรงกลางนะครับ ให้เป็นร่อง เพื่อที่เราสิได้ใส่ เอาไปประกบกับร่อง ร่องนี่คือร่องฝรั่งหรือร่องไม้นะครับ สิพอดีนะครับ อันนี้นี่ อย่าลืมผ้าเช็ดมือนะครับ ผ้าเช็ดมืออีกผืนหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการตอนนะครับ นี่ครับ วิธีการเลือกกิ่ง นี่นะครับ กิ่งที่สมบูรณ์จั่งซี้นะครับ ปลูก เขาเอิ้นว่า กิ่งแขนง กิ่งกระโดง อีหลีเขาก็เอากิ่งกระโดงนะครับ วิธีการเฮ็ด แต่ว่าพวกหมู่นี้มันสิใช้ได้เบิดนะครับ บ่าวชัยก็สิตอนเอาไปขยายให้เบิดเลยนะครับ มาดูนะครับ วิธีการคว้านนะครับ การคว้านนะครับ การคว้าน เฮาสิคว้านประมาณใต้ตานี่หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอ้กรีดลงมานะครับ ระยะห่างประมาณเซนหนึ่งนะครับ 1 เซนหรือ 2 เซนก็ได้เนาะ นี่ครับ วิธีการทำ กรีดนะครับ ระวังมือด้วยครับ มีดเข้าๆนี่ จึกเดียว บ่ต้องกดลงแฮงนะครับ ถ้าเรากดลงแฮง มันสิไปสอด หรือว่ามันสิเฮ็ดให้ไม้ขาดนะครับ เราก็ทำเบาๆนะครับ แล้วก็กรีด เอาความถนัดเจ้าของนะครับ กรีดนะครับ แล้วก็แกะออกมานะครับ แกะง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้สันมีดนะครับ สันมีดตรงนี้นะครับ ขวานนะครับ ขูด ขูดนะครับ ขูดอย่าให้เป็นรอยที่มันเป็นหยักๆเป็นคลื่นนะครับ พยายามขูดให้มันเรียบนะครับ ขูดให้มันเรียบ ถ้าขูดเป็นคลื่นนะครับ มันจะไม่ค่อยติด แล้วก็อาจจะทำให้กิ่งไม้นะครับ มันหักนะครับ พยายามขูดนะครับ ให้มันเป็นเรียบๆ ขูดรอบๆนะครับ ขูดรอบๆไป สังเกตยังไงนะครับ สังเกตให้มันจะเห็นเนื้อขาวพอดีนะครับเนี่ย เนื้อจะขาวนะครับ เนื้อจะขาว ขูดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับ ขูดเสร็จประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะไม่เป็นคลื่นนะครับ ทีนี้เราก็กรีดนะครับ กรีดสัก 3-4 ร่อง เพื่อให้มันออกรากบริเวณที่เรากรีดลงมานะครับ นี่นะครับ อันนี้จะทำช้าๆให้ดูนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ทีนี้ก็มาทาน้ำยาเร่งรากนะครับ น้ำยาเร่งรากที่เราทำไว้นะครับ นี่นะครับ ทาบนที่เรากรีดนะครับ แล้วก็บริเวณที่เราคว้านนะครับพี่น้อง เว้าภาษาไทยอะไรก็ลิ้นแข็งนะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ทาลงมาให้ทั่วนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวก็เป็นเอง แต่ก่อนผมก็ไม่เป็น ทำไปทำมามันก็เริ่มจะคล่องนะครับ เริ่มจะมีฝีมือขึ้นนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ วิธีการทำนะครับ อันนี้เราจะใช้เชือกสองเส้นนะครับ นี่นะครับ ทีแรกเราจะแหวกอย่างนี้ก่อน เทคนิคง่ายๆนะครับ คือเราจะเอาตรงปลายตุ่มเนี่ยลงมาข้างล่าง เพราะว่าเพื่อเวลา <coughs> ฝนตกนะครับ อันนี้เทคนิคนะครับ บอกหมดนะครับ ไม่กักนะครับ เราก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปให้แน่นนะครับ แล้วก็ดึงพลาสติกตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าถ้าไม่ดึงขึ้นมาเวลารากมันออก รากมันออกมาเนี่ย มันจะไปติดกับพลาสติก มันจะพันกับพลาสติกนะครับ เราจะมัดส่วนไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัด ไม่ต้องรีบครับ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็น ดึงให้แน่นนะครับ ถ้าเราดึงไม่แน่น ต้นไม้เขาจะไม่ออกราก ออกก็ออกน้อยนะครับ เพราะว่าเขาออกมาแล้วเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะรอด เขาก็เลยต้องการความแน่นนิดนึงนะครับ เช็คให้ดีนะครับ ว่าถุงพลาสติกอยู่ข้างล่างไหม ใช้เชือกสองอันนะครับ รัดแบบ สายอีสานเราบอกรัดแบบแหนม เหมือนห่อส้มปลานะครับ รัดให้แน่นนะครับ ผูกเงื่อนกระตุกนะครับ เพราะเวลาเผื่อเราตัดกิ่งไปชำปลูกเนี่ยครับ เราจะถอนเงื่อนนิดเดียวกระตุกแล้วก็ออก เนี่ยเวลาทำผมให้ทำแบบนี้เพราะว่าฝนตกนะครับ มันจะลงมาอย่างเงี้ย ลงมาแล้วน้ำมันจะไม่ค้าง แล้วมันจะไม่เน่านะครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่ครับที่ทำไว้ อีกประมาณเดือนประมาณ 40 วัน 45 วันนะครับ มันก็จะออกกิ่งแขนงให้เรา เอ้ย มันจะออกรากให้เรานะครับ ออกรากให้เราปุ๊บ แล้วเราก็จะมาตัดนะครับ ตัดชำไว้ในร่มนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูตอนเวลาเราตัดชำนะครับ แล้วก็ลงถุงปลูกนะครับ ต้นไม้นะครับ ก่อนที่เรา เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้นไม้ก่อนที่เราจะทำตอนหรือตอนกิ่งนะครับ เราต้องบำรุงเขาก่อนนะครับ รดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ ให้อุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ย กิ่งเขาจะอุดมสมบูรณ์ จะยอดอ่อน เนี่ยสามารถตอนนะครับ จะตอนขายหรือตอนปลูกนะครับ เป็นพืชธุรกิจที่สามารถทำเงินได้ดี เพราะว่าฝรั่งเดี๋ยวนี้ลูกฝรั่งกิโลหนึ่งเขาขาย 35 นะครับ แถวบ้านผมนะครับ เวลาออกเยอะ แต่ถ้าเวลาแพงก็ 50 60 70 นะครับ ฝรั่งกิมจู ฝรั่งเป่าซือนะครับ นี่นะครับ วิธีการตอนง่ายๆนะครับ EP นี้นะครับ ช่องขวัญชัยฟาร์มวัวงามก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ว่าอยู่อำเภออะไร จังหวัดอะไร แล้วก็ทักมาบอกกันด้วยว่า อันนี้ทำยังไง หรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆนะครับ ที่สามารถต่อยอดแบ่งปันให้เพื่อนนะครับ แล้วก็พี่น้อง YouTube เราได้เรียนรู้ในการเกษตรนะครับ หรือว่าจะเป็นปศุสัตว์นะครับ EP นี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ